ยี่สิบค่ะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินค่ะ
เอาไปตำเอาไปผัดแกงส้มได้จ้ะ
ที่
จ้ะผัดได้
อ๋อเขาเอิ้นว่าอิหยังค่ะ
ไหลบัวจ้ะ
ไหลบัวยี่สิบบาท เอาอันหนึ่งค่ะ
สามกำห้าสิบก็ได้นะคะ
เอาอันเดียวก็พอ
ทำได้จ้ะ
ค่ะนะ
เป็นหมูหอย ยี่สิบค่ะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังกินค่ะ
เอาไปตำเอาไปผัดแกงส้มได้จ้ะ
ที่
จ้ะผัดได้
อ๋อเขาเอิ้นว่าอิหยังค่ะ
ไหลบัวจ้ะ
ไหลบัวยี่สิบบาท เอาอันหนึ่งค่ะ
สามกำห้าสิบก็ได้นะคะ
เอาอันเดียวก็พอ
ทำได้จ้ะ
ค่ะนะ
เป็นหมูหอย